ที่มันแซ่บอ่ะย้อนว่าปลามันสด
อันนี้คือคือ คือเชฟ สุดยอดรองผู้ว่านี่เชฟ เจ้าของบ้านนี่เป็นพันเลยเนี่ย
พัน
เออแม
ลิ้นการจักหน่อย
ผู้ผู้นี่คือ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 แขกมารับประทาน
เนี่ยคันคันลิ้นการนี่หากินหมานเลยเด้ง่าย
หากินหวาน
เออ แขกรับเชิญแขกรับเชิญมารับประทาน
นี่มันต้องผงไว้ย่อยสิ
โอ้โห สุดยอด
ต้องผงไว้ย่อยเด้
เนี่ยเห็นบ่
ขนาดบักนาวบ่ทันใส่เด้เนี่ย
เบิ้ลเดี๋ยวปรุงเดี๋ยวมัน
มันสมบ่แห้งแล้ว
ซิมก่อนใส่แล้ว
เออสมจักลกขาแล้วก็ เอาผมสามสิบหกพอดีเลย
นี่เนี่ย
ผมเกิดสามหนึ่ง
บ่เดือนไหน
เดือนเมื่อกี้นี่สามหกบอก
เดือนมิถุนา
โอ้ผมซื้อเป็นพัน
สลัดแต่ว่าเต็มแล้ว
เต็ม
เต็มเป๊ะเลย
เดือนมิถุนา
กับอีกกับอีกเมื่อกี้
กับ
ทิปเนื้อ
ผมเกิดสามหนึ่งสามหกหรือสามเจ็ดล่ะ
ฮะ
นี่ มาแล้ว เอาหอดแล้ว พออีวนบอกว่ามีลาบปลา
ฝนบ่มีว่ะ
เดี๋ยวเศร้าลงแล้วเดี๋ยว มันมันมันเป็นตะได
ท้ายไอทีน่ะท้ายไอทีนั่นน่ะนั่นนั่งอยู่
ช่องยูทูบเลย
นี่ทีมงานลาบปลาเห็นไหมมาแล้ว
ปลากระพงราด
เอายกมือยกมือยกมือทีมงานลาบปลา
อย่าพูดแล้วซี่นิ้ว
ทั่วรองผู้ว่าเนี่ยรองผู้ว่า
เออลองดูว่านะ
เออนี่รองผู้ว่าเนี่ย
ว่าทุกอย่างร้องผู้ว่าว่าทุกอย่าง
ลองดูว่าเป็นไงได้น้ำท่วม
มันขึ้นทีกระนิ่ม
เออ
นี่ทีมงานลาบปลาเขา
แล้วมีดอยู่บ้านข่อย
สาย
ให้ว่ามัน
ปลาอยู่หลังบ้าน
สายหลังบ้าน
บ่ได้ค่าอะไรเรียบร้อยเลยเหรอของข่อย
ทีมงานลาบปลาสายหลังบ้าน
หินข่อยก็เป็นหินกาเพชรถูกไหม แม่เฒ่านี่ โอ้แต่ว่าบ่เขาเนาะมาเปลี่ยนดอก
บ่มีบางตอน
ปลาปลาบ่ได้มาเท่หรอกปลาน่ะปลามาต้องพูดพุ่นล่ะพุ่น
ว้ายเหลือซ้ำนิดนึง
เวลาครับปลาไปยกสะดุ้งมา
จะเข้าไปเลย
นี่นี่นายพันนายพันไปยกสะดุ้ง
โดนแล้ว
ผู้ไปยกสะดุ้งนายพัน
โอ้ปวดเหนียวแห้งจัง
จัดเลยอยากกินจัดเลย
โดบักโจ โกตัน มันเจียวเข้าไป
ได้บ่บ่ย่านหรอก
นี่
มันมีแต่ลูกกระหลาน
แล้วตอนนี้กูกับบ่ย่านถ้ากูกินกับคนอื่นเนี่ย
เออ บ่มี มันไม่พวกเพื่อน
ให้กูไปอ่ะมึงจะเกิดมากูสิไปเนี่ย
เนี่ย
เมาจนหัวล้าน้ำเมาจนว่ากูจำความยังบ่ได้กูก็บ่ไปกับคนอื่น
ไป ไปก็ต้องขึ้นหรอก เออ
บอกเลย แต่นี่จะไปกับมันละ บ่บักโดกับบักโจ้บ่บักโจ้กับพายุบ่พายุกับอีตาลนี่ล่ะ แต่คนอื่นเขาบ่พัก
ยังของพี่ไอ้หรอกดักที่
มักอันนั้นตัว มากินกับลูกกับหลานมันแซ่บตัว สั่งได้ที่ยังก๋วยเตี๋ยว
นี่ครับ
บอกครับซ่ากาซ่า
อันนี้คือ
เร็วกาเร็ว
ปลาที่เขา เขาแล่เนื้อออกมาแล้วนะครับอืมแล่เนื้อออกมาแล้วฟัก นี่ผู้ว่ารองผู้ว่าเพิ่นก็ฟัก เสร็จแล้วปุ๊บก็มาเป็นแบบนี้
สุดสุดเนี่ย
อ่า
ให้จะสุดเนี่ยสุดว่า
นี่ ฝัก
ของแท้
ฝักเสร็จแล้ว
ขั้นมัน
ฝักเสร็จแล้วเอามาคั่น
ขั้น
อืม คั่นบักนาว
ใส่เบิดไปเนี่ยใส่เบิดเลย เนี่ย
บีบบักนาว
โอ้มันสมแห้งนี่
อันนี้พูดอะไรเนี่ย
อืมสูตรนี่คือสูตรร่องผู้ว่า
เฮ้ย
ไม่ต้องห่วง
บ่
อืม
บ่รับ เพื่อ ไร้สาระ คนเขามีน่ะ คักก็อยู่ในหูอีกคักก็ขี่กระปอมอีก
อืม คั่นเนี่ยสูตรสูตรสูตรคั่นบักนาว
มันบ่จะ บ่จำเป็นต้องมาโชว์ให้คนเบิ่งดอกอยู่ในเฟซอยู่
แม่
พออีอ้วนเรา
ในฟาก
ป๊าดคิดไปว่าหมู่ผมบ่รู้จักคนว่าผมอยู่ไส
คือคือร่องผู้ว่าคั่นบักนาวเอ้า ผู้สาวโทรมาพอดีว้ายไผมาคั่นต่อเนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยว
พี่เปิ้ลตั้งแต่มาอยู่เนี่ย
โอ้
จกจกให้นี่
ยจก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 
หมู่ผมบ่รู้เลยได้ว่าผมอยู่บ้านไผนี่
โอ้ดังนี่
ผู้ใดโทรมา ผู้ใดเนาะมาดิเนาะ
นิติพัฒน์นิติพัฒน์ เอาเสียบไว้
แล้วเป็นผู้ใดล่ะนี่จะพัด
ปูเล่นปูเล่น
คือคือบ่รับสาย
โอ้ไอ้บักโลกเกียร
คือสายแปลกๆบ่รับสาย
บักโลกเกียร
โรคจิต
ว่าไอ้เขาจะบอกว่าส่งคลิปมาให้เบิ่งไป
ยาสูบ
เอาต่อต่อ
ไม่ละ
จก
ต่อต่อเออ
จกหลับเลย
คือ
อ่านมาเลยเพื่อ
รับได้แต่
เออเฮ้ยไผ่อะ
กับปูแล้วก็จะวานล่ะ
ปู
เอาคือออก
กำลังลาบป่าอยู่มันคันคันคัน
นี่
อานบถึกสองหนึ่ง
คือคือคือขันเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้
สี่เอ้ยสิบสี่ใบ เอ๊ะดากี้เคยเห็นอานบไปจักเทียบไหม
โอ้ยเห็นโดนแล้ว
เดี๋ยวก็โทรหาเราก่อนนะ
น้องเสลาไหม
อ๋อเห็นตั้งแต่งานบ้าน
เดี๋ยวก็โทรหาพี่มันก่อน
เออ
เนี่ยครับบรรยากาศบรรยากาศลูกทุ่งก็เป็นแบบนี้แหละครับ
ลุงป้อม
อืม นั่นละอานบอ่ะ
เห็นหลายเดือนแล้ว
คือบรรยากาศลูกทุ่ง
ของแท้
เขาจะไปงานอยู่วัด
ของแท้
ก็มีม
เล่ากับมาไป
ี
เออ
เห็นเห็นตลอดเลย
มีน้ำเปล่าแน่นิดหน่อยสินะ
เห็นแตมา
อืมอืมใช่ได้อยู่ คันบ่าเห็น คัน
แต่เห็น
โอ้ขึ้นเลยที
แมน
เอาสองปีขึ้นเทื่อได้พี่เพื่อน
อืม
บาเราเราไม่ได้ออกน้ำเขาเราเป็นไอ้อันนี้ตัว
นี่คือสูตร
หัวหน้าคดีพุ่นเนาะ
เป็นไอ้ผู้
สูตรโบราณนะครับนี่คือสูตรโบราณ
ผู้ไอ้เขาเขาเรียกว่า
บอกมัน
ผู้ไอ้ ยังไง
นี่
เหมือนใจอยู่กลางคืน
เอา
เอิ้นบอกมีเคมากินน้ำจะค้ำเนี่ยอย่างมันตอนรู้ต้นสัตว์
นี่คือคือต้ม
ไว้ไว้ละ
เออเออ
คือคือแล่เสร็จแล้วปุ๊บเอาคือเอาส่วนส่วนกลาง
บอกกูไก่โทรหา
อืมลองผู้ว่าเพิ่นว่า
โทรหาแม่ต่อยตัวเนาะ
ทีมงานเพิ่นจัดจัดอืม
แต่ถิงข่าวอยู่เด้แต่
ลาบทอดตัวนี้มัน
ฮะ
ในยิงข่าวเด้
ฮะ
เอบีเคโฟ
คือแล้ว
ไปตีผู้สาวอ่ะ จบแล้ว
เนาะ
ส่วนไหม อืม
จบแล้วรวมแล้วคนคนคนแล้วเอาน้ำออก
น้อย
ซูมือนี่ตั้งแต่ผมบอกมือนั้นแล้วว่า
อันนี้ลวกแล้ว ลวกปลาแล้ว
ผมบอกกับตอนหนาเลยผมบอกว่าถ้า
อืม
ลวกปลาแล้ว
นี่คือ
บอกบ่ฟังกะ
ลวกปลาแล้ว
ลวกปลาแล้วนี่คือลวกปลาลวก
บ่ บ่ต้องมายุ่งกัน
อืม
คือสูตรผู้ว่า
คืออยากเฮ็ดอยากเฮ็ดไปเลย
สุดเพราะว่าหอมบ่หอมบ่
สูตรสูตรสูตรผู้ว่าโอ้โห
หอม หอมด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 ม
หอม
ก็ยังคล้ายๆแก
ผมผมบอก
ดมดม
ดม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 
ผมว่าอยากถามพี่เปิ้ลอยู่ว่า
ดมดม
ดมดม
ว่ายามยามยามมื้อเช้าพี่เปิ้ล
หอม
เนี่
เห็นมันออกไปบ่ซั่นเด้
ดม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 หอมโอ้เขากำลัง
ย
มัน
เขากำลังทำคอนเทนต์เนี่ย
มันหอมบ่สวนนี่ดอกนี่หอมหอมหอมอันนี้
อันนั้นของพี่ไอ้อันนั้นของพี่ไอ้
โอ้
อ๋อพี่เปิ้ล
จังซี่แหละมันมันจะค่อยแซ่บอืม
มาได้แท้ออกไปนี่
คือคือคือสูตรโบราณ
อื
สูตรโบราณ
ม
อันนี้เขาบ่รู้เด้ อีปางบอกให้เมียเขาฟัง
เพราะว่า เพราะว่าไอ้กูไก่เคยบอกมัน
นี่น้ำลวกใส่
นั่น
บ่ได้บอกผมอันนี้เอื้อยเจ้ามาบอกให้ฟังว่า
เอา เอาน้ำอ้อ
มันเคยถามกู
อืม
น้ำอ้อต้ม
ไก่อยู่ว่า ผู้ผมยาวๆนั่นไผ แล้วก็น้องบีมั้งเสีย
ลวก เนื้อ
กูไก่เลยว่าอันนี้ร้านเฮา
เนื้อฟัก เห็นไหม
ลวกเนื้อฟัก
อ่าลวกเนื้อฟัก
ลูกพี่เปิ้ล
เดี๋ยวสิลวกอีกเที่ยสอง
เสร็จแล้วก็เอาน้ำต้มอีกเออน้ำต้มพอมันเดือดปุ๊บ
เออตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆเลยที่มาหูจักกันน่ะ
เอาไปลวกอีกเที่ยสอง
เออ
บ้าบุนี่
แต่ว่าถ้าเด็กอีบีมเนี่ยกูจะบ่ป่าจะคำเด้แล้ว
พูดน่ะที่แรกไปติด อีอ่อนหมดนี่
อีออนเขาหูจักอีออนน่ะ
เออ แล้วก็ไปอีคันไงอีก
นี่
อีฟิวอ่ะ
เออเขาลอกกินเบิร์ดบัดบัดที่นี่เขาบอกว่าเขามีผัวแล้วเขารำคาญมันโทรหาเขาหลายโพด เขารำคาญ เขาก็เลยบอก
โอเค
นี่ละก็ห้องโทรถามเรื่องเนี่ย
นี่
อีลี
คือ
พี่เปิ้ล
อันนี้คือ
ลวกน้ำสอง
ผมผมก็เลยหลีกออกเลยผมเลยบอก
ลวกน้ำสอง
ลวกน้ำสอง
พี่เปิ้ลเลยว่าผมผมบ่ขอยุ่งเลย
ผู้ว่าเพิ่นว่าลวกน้ำสองเพิ่นว่า
ผมบ่ขอยุ่ง
ลวกน้ำสองสัก
นี่คือเอาเอาเอาน้ำจากนี้
แล้วเขาไล่ขาเนี่ยเนี่ยเออของเรื่องมาอยู่น้ำเนี่ย
เอาน้ำจากต้ม
นี่อยู่บ้านธาตุน่ะ
น้ำจากต้มปลา
เนี่ยพี่ไอ้ก็ฮู้จักเนี่ย
มาลวกมาลวกเส้นนี้เมื่อกี้ว่าได้ไทยเบิ่ง
แม่นว่าพี่ไอ้
นี่คือคือแบบนี้
พี่ไอ้ก็ฮู้จัก ไปยุ่งกับเมียเขาได้น่ะพี่เปิ้ล
อ่า
อยู่ดิ
อ่า
อันนี้อันนี้เทศลวกน้ำสอง
ลวกน้ำสองเพิ่นว่า
ไอ้นางเนี่ย
เออลวกน้ำสองคัน
ไอ้นางเนี่ยมัน
คันมันบ่สุกอะลวกอีก
มัน
อืม
แม่นี่คือเลือก
คือกะมันก็เฮ็ดหยังบ่ได้มันก็ขายของ
ลาบปลาได้เนี่ย อืม
คือรำคาญหมอนี่เฮ็ดเป็นคนแบบเฮ็ดตัว
โอ้โห
บ่ได้
หอม
รำคาญ
เขาหามันบ่ได้
สุดยอด
หาลูก
อ่า
บ่ได้ทุกเสาร์อาทิตย์มันจะพาลูกตาลูกชายมา
คือสูตรโบราณ โอ้โห
แต่ส่วนลูกชาย
โอ้ย
โอ้ย
มันย่างเกาหลี่
นี จะเป็นว่าได้กิน
แม่
บ่แม่นแกมันลงหม้อหมด
สงครามเนี่ย
คือคือน้ำคั่นปลาเอาเอามาเทใส่ต้มอีกทีนึง
เอาตัวละ โอ้เด็กดอกมัน
มาเลยพอน้ำเดือด
ใส่แป้งเนี่ยมันสิปี
เอามา
แม่นเห็นอยู่ผู้ชายน่ะเออบอกไอ้
คั่นใส่ เนื้อปลาอีกทีนึง
เออเห็นอยู่น้ำน้องแป้งอยู่
แต่ว่าอาจจะเบื่อน้อยนึงนะครับเด้อ
เฮ้ยผมก็ฮู้จักอยู่เนาะผมบอกแล้วผมบอกหลายเที่ย
แต่ว่ากับพ่อสีเหลียวเห็นอยู่ดอก
อืม
มื้อนั้นผมก็บอกแล้วว่าผู้นี้ น้องแป้งนี่เป็นลูกพี่เปิ้ลน้องบีมเนี่ยเป็นลูกพี่เปิ้ล
นี่นี่นี่คือ คือพญอ้วน
อันไอ้ผู้ผมยาวเนี่ยเป็นไอ้
คือคือเราเป็นรองผู้ว่า
น้อง ไอ้ยัง
ลูกพี่เปิ้ลพร้อมแล้วก็ญาติกูพร้อมมันเนี่ยญาติพี่น้องกูพร้อม
คือได้รับเกียรติจากรองผู้ว่ามาเฮ็ดเฮ็ดลาบให้กิน
เออ
พี่น้องคุณทั้งหมดเลย
เออ
ก็เลยบอกว่าแล้วพี่เปิ้ลน่ะเป็นน้องพี่ป้อมอันนี้
ถือว่าเป็นบุญ อันนี้คือรอบสองนะครับเด้อนี่คือรอบสอง
แต่ที่เอารูปไปโชว์พี่ป้อมอันนี้
นี่คือรอบสอง
โอ้ครบก็ได้เอ้าพี่ป้อมบ่เห็นติ
เห็น
ผมบ่บอกน้ำอ่ะ
ก็เขาก็เขาไม่รู้
อ่ะพี่พี่ป้อมว่าสังเกตติ
เออ เขาไม่ได้สังเกตเพราะว่า
อืม ผมมาอยู่นะพี่ป้อม
ให้
ยกเนี่ยพี่ใหญ่เฮ้ยถ่าโดนแล้วเนี่ย
นี่
ให้ลองเพราะว่ายกซะก่อน
นี่พี่เปิ้ล
นี่คือคืออันนี้คือเครื่องปรุง
มันบ้า
แต่เขาก็บ่บ่หัวหน้าหรอก
มันจะมีข้าวคั่วมี
อืมมันบ้า บ้าอีหลี
มีพริกป่น ลองว่าเพิ่นกินน้ำเก๊กฮวยก่อน
แต่มื้อนั้นพ่อใหญ่บุญบอกมันน่ะ
ก่อนที่เพิ่นสิ ลาบต่อ
จนได้เถียงกันกับพ่อใหญ่บุญอ่ะจนพ่อใหญ่บุญ บ่มักมันพุ่นล่ะ ดีกว่า
นี่ครับ นี่คือบรรยากาศ
เนี่ยพี่เปิ้ล
บอกมันเอาไป
ซื้อนั่นซื้อนี่มาปลูกดีว่าเอาเงินเฮ็ดหยังอยู่
โอ้นี่ ขัวเขาขัว
บรรยากาศการกินลาบปลานะครับเด้อ
ต้องขัวเขาขัวไหม
ผู้ใจเฮ็ดว่ะ
สุดยอดเลย
อันนี้กับเพื่อนครัวเองอันนี้กับเพื่อนครัวเองเนี่ย
คือ บ่เป็นบ่เป็นรีสอร์ทนะครับเนี่ยบ้านเด้เนี่ยบ้านเด้เนี่ย
เจ้าหูเลี้ยงบ่เข้ามาเนี่ยเจ้าผู้ชอบ
บ่เป็นรีสอร์ท
อันนี้บ้านของเขา เจ้าสิเฮ็ดใหม่ๆที่บ้านเจ้าไปเด้
นี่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 ผู้เจ้าของบ้านเนี่ย
มันหนูเรื่อง
ดีครับ ค่าหลาย
สุดยอดเลยลาบปลา สูตรโบราณ กันได้กินถือว่ามีวาสนา
ใหญ่เงินเดือนออกมาแล้ว
นี่นี่ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
แต่ว่าคนแห้งมาได้แล้วผม
วิกกี้จังหน่อยปะ
ฮะบอย
อืม
ก็ต้องใส่กี่เอาผงผงเลยล่ะ
โอ้ สูตรโบราณเพิ่นบอกคนแห้งมันโอ้หอม
โอ้จังสีเลยไหม
ปลา
ผงไปผงไป
เนื้อปลามันเด้ง
โอ้โห หอม
พี่เปิ้ลเนื้อปลามันสด
แม่นใส่ใส่จนเหลี่ยมฮอดฟอดกระดูกเนาะ
สุดยอดเลย
กับปลาดินแนวๆอยู่ได้มาเห็ดอ่ะ
นี่นี่พวกนี่คือพันธุ์เลยนี่คือพันธุ์ไปเอาไปเอามาตั้งห่วย
ตรงที่มันแซ่บอ่ะ อู้บ่
นี่คือพันธุ์
อีดีจัก ที่มันแซ่บอ่ะยอดว่าปลามันสด
อันนี้คือคือ คือเชฟ สุดยอดลองผมว่านี่เชฟ คือเจ้าของบ้านนี่เป็นพันเลยเนี่ย
ผ่าน
เออแม่
ลิ้นการจังหน่อย
ผู้ผู้นี่คือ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 แขกมารับประทาน
เนี่ยคันคันลิ้นการนี่หากินมันเลยเด้ง่าย
หากินหวาน
เออ แขกรับเชิญแขกรับเชิญมารับประทาน
นี่มันต้องผงไว้ย่อย
โอ้โห สุดยอด
ต้องผงไว้ย่อยเด้
เนี่ยเห็นบ่
ขนาดบักน้ำมันต้องใส่เด้เนี่ย
เบิ้ลเดี๋ยวปรุงเดี๋ยว
มันสมบ่แห้งแล้ว
ชิมก่อนใส่แล้ว
ก็สมจักลกขาแซ่บแล้วแซ่บแล้ว
เขาเคยกินตะก้อยเนาะ
มาบ่เดี๋ยว อืมเดี๋ยวเดี๋ยวลุงป้อมลองชิมกันบัดเนี่ยเด้อ
เออ ลูกบอมลาบสุกอ่ะ
ว่าโอเคแล้ว
อือหือ
เป็นไง
เนี่ย
เปิด
รับอีกนั่นเลย
นี่
ทุกทุก สี่ทุ่มเลยมามา
นี่คือ นี่คือเสร็จแล้ว
มาคุยตลอด
เสร็จแล้ว แล้ว
ละ
ต่อเดี๋ยวรอรอต้ม
ไปยกต้มมาบัด
จะกี่ครบสูตร
เดี๋ยวตะดู
ฮะ
อันอันนี้น้ำต้ม
โอ้โห
อันนี้น้ำต้ม
คืออันนี้คือครบครบสูตรแล้ว นะอันนี้
เสียมก่อน
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
เออว่าแซ่บบ่
เอาเพิ่นว่าจะลองเบิ่งว่า เป็นไง
โอ้ แซ่บ พอดี บ่ต้องปรุง
สุดยอด
เพราะว่าน้ำอ้อมันคั่นใส่หันแล้ว
พอดีเลย
อ่าสูตรสูตรโบราณนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
พอแล้ว
แม่
ปาดตัว
อีกรอบสอง
มัน อือหือรอบสองเอา
รอบสอง
ปันปันคนเก่งว่ะ
ปัดตัว โอ้โหสุดยอดเลยวะ
แซ่บ แซ่บแท้
เอาอันนี้ลองมาดูมันเลยปาด
คือน้ำกะทิบ่ ปั่นใส่กะทิบ่เนี่ย
ปาดโอ้ เข้มข้น มันน้ำกะทิเห็นว่า
อืมน้ำกะทิหมดแล้วเนาะ กันขึ้นนาแล้วเอาเลย
โอ้ โอ้หากินยากหากินยาก
ของเราเอามาน้ำกำลังขึ้นน้ำกำลังขึ้นบอกเพิ่นเนี่ย
แต่ว่าตอนตอนนี้พัดแจ็คมาอยู่คือพัดแจ็คนี่ไปหาไปหาน้ำมาก่อน ไปหาน้ำมะพร้าวมาก่อน
เออ
อืม ประเด็นรอรอพัดแจ็ค
แล้วพันสันล่ะ
อันนั้นดาวไล่ฟักหวยเออดาวไล่ฟักหวย
พันสัน ดาวไล่ฟังหวยเราป่วยติ
เราไม่ได้ป่วยเราตอนนี้คือ
เราล่อ
เราพักเราพักผ่อน
เบอ
อืม
เออ กันสุกมันบ่แพงนี่น่ะนี่บ่แพง เนี่ย
ปรากฏได้บ่หลายตัวได้สามตัวก็จะต้มไปเพิ่นมื้ออื่นหั่นนี่
นี่ภาษาพุทธไทยของเขาจะเป็นสั้น
ความ
อืม
นี่
หมายน่ะ
คือคือเสร็จแล้วนะครับพี่น้องเนี่ย
แต่ว่าชาติหน้าเวลาเขาจะเลิกกันเขาได้
เสร็จแล้วบัดเนี่ย
แน่นอนเลย
ครับ